ช่อง YouTube นายต้นกล้า มาแล้วครับ ฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ติดตามแล้วกดหม้องรูปกระดิ่ง แล้วสิมีคำว่าทั้งหมดให้พี่น้องกด เพื่อจะบ่ให้พลาดคลิปทุกๆคลิปที่นายต้นกล้าลงครับ มีเทคนิคการเลี้ยงวัว ควาย และสัตว์หลายประเภท พร้อมด้วยเปิดราคาวัวที่น่าสนใจ
มื้อนี้มีบุญมีงานอ้ายสิพาคนงามไปเบิ่งหมอลำซิ่ง
มีบริการ รับส่งฮอดบ้านฮอดเรือน บวกค่าจัดส่งเพียงกิโลละ 15บาทติดต่อเบอร์โทร
ส่วนตัวอ้ายมันก็เป็นคนจริง บ่เคยสิถิ่มแม่นผู้สาวหลายคน แต่อ้าย
0644867066 ไปชมคลิป
มันเป็นคนจนมีผู้สาวหลายคนแต่มีรถคันเดียว
กันได้เลยครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่ผมคือเก่าครับนายต้นกล้านะครับ วันนี้มีวัว สาวนะครับบรามัญลูกผสมครับ มาให้พี่น้องรับชมกันครับ ตัวนี้เป็นวัวสีแดงนะครับ สีแดงใบหูโบดแข้งขาโบดนะครับ แข้งขาโบด ลำเนื้อลำโตยาวนะครับ เม็ดสีถือว่าใช้ได้ครับพี่น้องครับใช้ได้กระโหลกเบอร์ใหญ่ดีนะครับกระโหลกใหญ่กระโหลกงามดีหล่นจากการทำเขานะครับหนังหนาทรายใหญ่ครับย่นๆเลยครับพี่น้องครับ ฮอด140บ่ครับ
131
131ครับพี่น้องครับเนี่ยขาหนาตรงตะหนอกนะครับหางเป็นพวงงามโค่นหางใหญ่ครับพี่น้องครับ ผสม KF31 ครับ ผสม KF31 มีใบพร้อมหลอดนะครับ ผสมเมื่อ วันที่17นะครับเดือน2พ.ศ. 64ครับพี่น้องครับ นี่มีใบมีหลอดพร้อมนะครับพี่น้องรับชมกัน หนังหนาทรายใหญ่ครับพันธุกรรมหนาพัฒนาต่อนะครับเอาไว้ไปเห็ดแม่พันธุ์แม่บอกครับร้อยเต็มสาวจังหน่อยนะครับแต่ตอนนี้ผสมแล้วนะครับเนี่ยโค่นหางใหญ่ครับ จิมโบดนะครับเครื่องโบดนั่นเองครับ เนี่ย กระโหลกงามครับพี่น้องครับกระโหลกงามนะครับ เขามีบริการรับส่งทั่วไทยครับบวกค่าจะส่งเพียงกิโลละ15 บาทครับ งามบ่ครับพี่น้องครับ ผู้ใดอยากเอาไปไว้ในขอบฝากโทรมาครับ0644867066ครับพี่น้องครับ0644867066นะครับวัวที่เหมาะสำหรับทำแม่พันธุ์แม่บล็อกนะครับ ตัวนี้เพิ่นจะบ่ค่อยสูงนะครับแต่ว่าเพิ่นพุ่มดีนะครับงามเนี่ย ยาวปานรถไฟครับพี่น้องครับอ้วนปานหมูนี่เขาเอิ้นม่วงามนะครับม่วงงาม ใบหูติดโบสครับใบหูติดโบสลึงกับใส่ได้ครับ โอ้โห ได้ไปบ่ผิดหวังครับพี่น้องครับ
ไม่มีเป้าหา
ได้ไปบ่ผิดหวังนะครับ
หยานใหม่
พึ่งสนสะพายให้นะครับ เขาก็เลย บ่ค่อย มักคนปานใดนะครับ สนสะพายให้นะครับ อู้ เบิ่งมุมนี้ครับงามหลายครับ เอาเฮามีบริการรับส่งพี่น้องทั่วประเทศไทยครับ บอกค่าจะส่งเพียงกิโลละ15 บาทเท่านั้นเองครับ ลำเนื้อลำตัวยาวนะครับ พันธุกรรมเหมาะสำหรับทำแม่พันธุ์แม่บล็อกนะครับ นี่ผสม KF31 อย่างดีครับพี่น้องครับบันไทยใหญ่ดีนะครับ แข้งขาใหญ่กระดูกเบอร์ใหญ่ดีนะครับ ส่วนสูงบ่ค่อยได้ปานใดครับพี่น้องครับ เอาไปไว้ในคอกบ่ผิดหวังครับพี่น้องครับรอเบิ่งผลผลิตเขานะครับรอเบิ่งผลผลิตเขา ย้ำเบอร์โทรก่อนคลิปจบคลิปครับพี่น้องครับ0644867066นะครับ0644867066พี่น้องสิเห็นว่าเขา เงยหน้าเงยตาเลยเพราะว่าเขาเคียงนะครับเพราะว่าพุงโซนสบายให้พี่น้องครับ นี่สวยงามครับ เอาฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เนี่ยรายละเอียดประมาณนี้ครับพี่น้องครับ งัวสาวหน่อยนะครับ สาวน้อยผสมแล้วครับผสม KF31 ครับ เอาไปปล่อยไหลทุ่งก็ได้ครับพี่น้องครับหรือว่าไป ขังในคอกแบบนี้ก็ได้นะครับมาจะมีหญ้ามีอาหารให้เขากินนะครับ งัวแบบนี้นะครับออกลูกแล้วก็ มันบ่ลงโตเลยครับพี่น้องครับมันเป็นงัวกระดูกหมูนะครับ หนานะครับหนายาวลึกครับ โคนหางใหญ่ต่างหากครับ เอาไปไว้คอกบ่ผิดหวังครับพี่น้องครับ เอา นะครับมีของดีมาฝากเกษตรกรนะครับสำหรับพี่น้องอยากผสมงัวหรือว่าผสมเทียมนะครับยินดีให้บริการพี่น้องครับเกษตรกรในราคาพิเศษครับ เพื่อเอาของดีนะครับนำเชื้อดีๆงัวนอกนะครับมาแจกเกษตรกรในราคามิตรภาพครับ โทรเอิ้นใส่นายต้นกล้าได้ครับงัวขึ้นนะครับ0644867066นะครับ0644867066นะครับเฮามีบริการผสมเทียมนะครับหลายพื้นที่เลยครับพี่น้องครับนายต้นกล้า รับใส่พี่น้องนะครับโดยความยินดีครับ ขอให้โทรบอกนะครับ24 ชั่วโมงนะครับตี 1ตี 2ออกไปครับ ขอให้มันขึ้นอีหลีนะครับ0644867066ครับ0644867066สำหรับคลิปนี้ยาวพอสมควร สวัสดีครับ